สวัสดีค่ะ OkPk17 วิดีโอนี้นะคะ ขอรีวิวเข็มโครเชต์สี candy หน่อยนะคะ ตัวนี้นะก็จะเป็นเหมือนแบบพลาสติก อืม พลาสติกแข็งนะคะ ซึ่งเป็นแบบใสนะคะ ก็วัสดุเขาเขียนไว้ว่าเป็นวัสดุที่ทำมาจากอะไรนะ เมตาคิเลตค่ะ ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นหัวใหญ่นะคะนะ ซึ่งตัวเลขนะคะที่เขียนอยู่ด้านข้างเข็มโครเชต์นะคะ ตัวสีเหลืองเนี่ยคือแปดมิลลิเมตรนะคะ ก็คือเส้นผ่านศูนย์กลาง แปด มิลนั่นเอง หรือว่าถ้าเป็นเซนติเมตรก็ ศูนย์จุดแปด เซนนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางของเขานะคะ <laughs> ไม่อยู่อ่ะ โอเค อันนี้นะคะ สีฟ้าก็เขียนไว้ว่า สิบสอง มิลลิเมตรค่ะ ก็คือเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบสอง มิลลิเมตรนะ ถ้าเป็นเซนก็ หนึ่งจุดสอง เซนค่ะ เอาละทีนี้เราเห็นในวิดีโอของต่างชาติเนาะเขาทำนะคะ แล้วก็มีไอ้ตัวใสๆแบบนี้ด้วย เราก็เลยเอออยากได้เหมือนกัน แต่พอเห็นแล้วเราก็ซื้อมาเลยนะ เราก็อยากได้มากนะ อืม อยากได้แบบ <laughs> ลองมาไว้ดูบ้างนะ เผื่อได้ใช้งานอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งอันนี้นะก็น่าจะแบบหัวใหญ่ก็น่าจะเป็นแบบเส้นด้าย ไอ้พวกเส้นใหญ่ๆหน่อยนะคะ แล้วก็ชิ้นงานก็เราก็ยังไม่รู้นะว่าใช้ ถักชิ้นงานอะไรได้บ้างนะคะ เส้นใหญ่ๆนะ แล้วก็ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ใช้เส้นใหญ่นะคะซึ่ง ส่วนใหญ่เราจะใช้ไอ้ตัวอะไรนะสี่พายกันมากกว่าใช่ไหมอ่า แต่ก็ไม่แน่นะ โอกาสหน้านะ ถ้ามีแบบเส้นใหญ่ๆมานะ เราก็อาจจะได้ใช้นะคะ ก็ซื้อมาไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะ อ่า ทีนี้เอาละมันใช้งานกับเส้นด้ายที่เรามีอยู่ไหม เดี๋ยวเราจะลองดูนะคะ เรามีเส้นเชือกอยู่นะคะ เส้นเชือกก็จะเป็นเชือกแบบประมาณเจ้าตัวทำเมคาเม่อะค่ะนี่นะ เชือกเกลียวค่ะ เป็นเกลียวขาว เขาเขียนแปะป้ายไว้ว่า เออเบอร์สี่สิบแปดนะคะ สำหรับตัวนี้เราวัดไซส์แล้ว เขาจะ มี ความหนา เขาเรียกว่าความหนาหรืออะไรอะ เนี่ย เขาจะ นี่นะคะ เส้นกลมๆเนี่ย คือมันจะมี เนี่ย ประมาณ ประมาณเท่าไหร่ ครึ่ง ครึ่ง ศูนย์จุดห้า เซนนะคะ ตัวนี้นะอืม ความหนาเขาใช่ไหม อ่า ทีนี้มาเดี๋ยวเราจะลองใช้กับเข็มเบอร์ เบอร์อะไรดี เบอร์นี้เบอร์ใหญ่ดีกว่า นี่นะคะ เดี๋ยวมาลองดูว่าตัวใหญ่เนี้ยจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าใช้เส้นเดียวนะคะ อืม ก็เดี๋ยวลองดูลักษณะที่ทำเป็นโซ่นะคะ ว่า โซ่ที่เกิดจากการใช้เข็มโครเชต์หัวใหญ่ สิบสอง มิลนะคะ กับการถักเส้นเชือก ขนาด ศูนย์จุดห้า เนี่ย มันจะหน้าตาเป็นยังไง ลองดูความโปร่งของโซ่นะคะ นี่ อือฮึอ่ะ เอาโซ่แบบนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้คือหนึ่งเส้นนะคะ แต่ถ้าเราจะใช้ สองเส้น นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง สองเส้นนะคะ อึ๊บ <laughs> มัน มันจะดึงแน่นหน่อยแป๊บหนึ่ง นะ ยังไม่เคยได้ใช้งานนะคะ อ่ะ นี่นะคะ อืม หน้าตาเกลียวของโซ่นะคะ อืม ก็จะใหญ่ขึ้นเนาะ อ่ะ นะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้ค่ะ นะ สาม ถ้าทำสามเส้นก็น่าจะได้อยู่ แต่อันนี้เราว่า นี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เอาละทีนี้มาลองดูตัวสีเหลืองกันบ้างค่ะ สีเหลืองนะ ก็หัวก็เท่าไหร่นะ เส้นผ่านศูนย์กลาง แปด มิลนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน แปด มิลใช้กับ แปด มิลใช้กับเส้นเชือก ศูนย์จุดห้า หนาตัวนี้ หนา ศูนย์จุดห้า ตัวนี้ก็ ก็โอเคนะ ก็ได้อยู่ค่ะ ก็ถักได้อยู่นะคะ เดี๋ยวมาดู มาดูตัวที่เป็นโซ่กัน อันนี้ใช้เส้นเดียวค่ะ นะ โซ่ก็จะประมาณนี้ เอาละทีนี้มาดูตัวที่เป็นสี่พายบ้างนะคะ สี่พาย เดี๋ยวเราจะใช้สีน้ำน้ำตาล อันนี้สี่พายนะคะ สี่พายมันก็จะ นี่ไง หน้าก็เล็กๆแบบนี้ใช่ไหม เป็นเส้นเล็กๆ ทีนี้สี่พายเราจะทำเป็นสามเส้นนะคะ เดี๋ยวเราพับทบยาวๆก่อนแป๊บหนึ่ง ทำเป็นสามเส้นนะคะ นี่เราจะใช้สามเส้นแบบนี้ ปลายอยู่ด้านนี้ แล้วก็จะเริ่มถักทำปมนะคะ นี่นะทุกคน อันนี้คือทำทีเดียวสามเส้นนะคะ ก็คือม้วนเดียวนั่นแหละ แต่ว่าเราจะใช้ทบกันให้เป็นสามเส้น นี่ นะ หน้า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาของโซ่ โดยใช้สามเส้น พอหมดตรงนี้ปุ๊บ นี่นะคะ เขาจะเหลืออย่างนี้ใช่ไหม อ่า เราก็จะสอด สอดเอาทางฝั่งที่อยู่ในกลุ่มน่ะ นี่นะคะ ดึง ดึงแบบนี้ค่ะ ก็จะได้สามเส้นใช่ไหม เราก็ถักต่อไป นี่นะคะ แล้วก็ถักต่อไปเรื่อยๆ อ่า เวลาทำสามเส้นก็จะใช้ วิธีแบบนี้ค่ะ อืม อันนี้ก็โอเคใช้ได้อยู่นะคะ ว่า เราก็เออใช้กับเจ้าตัวที่เป็นสี่พายได้นะ แต่ว่าต้องทำหลายทบหน่อยนะคะ นี่ โอเค คือมองไม่เห็นใช่ไหม <laughs> ขอปรับแป๊บหนึ่ง คือถ้ามืดนะสีขาว เอ่อ ถ้าสว่างสีขาวก็จะจ้า แต่ถ้ามืดก็ไอตัวน้ำตาลก็จะไม่เห็นอีกอ่ะ <laughs> ก็เลยอ่ะเอาแบบนี้เลยแล้วกันนะ นี่แหละค่ะ ก็ประมาณนี้นะ ก็ Candy Hook นะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า Candy Crochet Hook นะ เออ เราก็ได้สมใจอยากแล้วล่ะ แต่ตัวนี้นะเขาจะมีแบบ เออเขาจะมีรอยเจาะอยู่ตรงนี้นะ รอยเจาะเป็นอะไรกลมๆนะคะ มัน มันไม่ได้แตกอะ่ะ มันมากับเขาเลยอะ่ะ เนี่ย รอยเจาะกลมๆนะคะ อืม โอเค ใครสนใจก็เรามีจำนวนจำกัดนะคะ ก็เข้าไปดูในร้านเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ อ่ะ อาจจะ มันไม่ใช่คลิกลิงก์แล้วไปได้เลยนะ ต้อง copy นะคะ copy หรือไม่ก็อ่านดูชื่อร้านเรานะคะ แล้วก็เข้าไปดูได้นะคะ อ่า โอเค หรือไม่ก็ทักใน ทักมาได้นะคะ อ่า โอเค ก็ อ่า อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะสำหรับการติดตามช่อง OkPk17 นะคะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ มีคอนเทนต์ที่หลากหลายน่าดูเลยนะ <laughs> เราก็นึกอะไรได้ เราก็ทำอะไรเป็น เราก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ แต่อันไหนที่เเราทำไปแล้วเนี่ย คือเราก็ไม่ได้มีความถนัดอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าถ้าทำอะไรได้บ้างเนี่ย เราก็จะมาแชร์นะ ก็อาจจะตอบได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ถนัดสิ่งนั้นจริงๆนะ แต่ว่าบังเอิญว่าเราเอ่อทำได้อะไรเงี้ย เราก็เลยเอ่อแชร์นะ โอเค ก็ยังไงใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามช่องเราไว้ได้นะคะ แล้วก็ follow กันต่อไปนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สนับสนุนกันด้วยนะ ขอบคุณค่ะ